อ่ะโอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ ตัวละคร 5 ดาวที่กำลังจะมาใน patch 3.1 ตามข่าวลือเนี่ยก็น่าจะเป็น Nilou กับ Cyno โดยทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าจับตามองมากๆเลยนะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็น่ารักมากๆ อีกตัวหนึ่งก็เท่ badass โคตรๆแต่ความสามารถของทั้ง 2 ตัวละครนี้ตามข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยไม่รู้ทำไมนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า 2 ตัวละครนี้เนี่ยจะมีข้อจำกัดในการจัดทีมและการเล่นค่อนข้างเยอะอยู่พอตัวเลย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังก็แล้วกันนะครับว่าข้อจำกัดของทั้ง 2 ตัวละครนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมหน่อยละกัน นั่นก็คือร้าน Mello Topup นั่นเอง ร้านเติมเงินเกมราคาถูก บริการไว ไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile Genshin Impact ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ตัวละคร Cyno เนี่ยจะเป็นตัวหอกธาตุไฟฟ้าที่มีแนวโน้มสูงมากๆว่าจะเป็นตัว damage หลักให้กับทีม และก็น่าจะเป็นตัวที่เน้นค่าชำนาญธาตุอยู่หน่อยๆด้วย ส่วน Nilou เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ใช้ดาบธาตุน้ำและมีแนวโน้มว่าจะเป็นตัว support ไม่ก็ sub DPS และก็น่าจะเป็นตัวที่เน้นค่าพลังชีวิตอย่างเดียวด้วย ซึ่งถ้าดูแบบเผินๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากใช่ไหม แต่ว่าตัวละครทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขในการเล่นที่ค่อนข้างต่างจากตัวอื่นมากๆ มาเริ่มกันที่ Nilou กันก่อนเลยดีกว่า คือ Nilou เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีข้อจำกัดเยอะมากๆ สาเหตุก็คือ Nilou เนี่ยเป็นเหมือนกับตัวละครธาตุน้ำที่ถูกสร้างมาเพื่อเล่น combo กับทีม Bloom โดยเฉพาะเลย เพราะว่า Nilou เนี่ยมีความสามารถที่จะทำให้การระเบิดของลูกมะเฟืองเนี่ยแรงขึ้นตามค่าพลังชีวิต แถมยังทำให้การระเบิดของมะเฟืองเนี่ยมันเร็วขึ้นมากกว่าเดิมด้วย ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการเล่นแบบใหม่ที่จะมีเฉพาะกับตัว Nilou เลยก็ว่าได้ แต่ว่าข้อจำกัดที่ทำให้ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเนี่ยก็คือเรื่องการจัดทีมนั่นเองครับ เพราะว่า Nilou เนี่ยถูกบังคับมาแบบชัดเจนเลยนะครับว่าในทีมเนี่ยต้องมีตัวละครธาตุไม้กับธาตุน้ำอย่างน้อยหนึ่งตัว และห้ามมีธาตุอื่นนอกจาก2ธาตุนี้อยู่ในทีมโดยเด็ดขาดเลย พูดง่ายๆก็คือ Nilou เนี่ยจะดึงประสิทธิภาพได้สูงสุดจากการจัดทีมแบบธาตุน้ำกับธาตุไม้เท่านั้น โดยห้ามมีธาตุอื่นมาเกี่ยวข้องอยู่ในทีมเลย ซึ่งมันเป็นข้อจำกัดที่ใหญ่มากๆเลยนะสำหรับผม เพราะว่ามันทำให้ตัวเลือกในการจัดทีมเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะมาก คืออย่างน้อยให้เอาตัวธาตุลมไม่ก็ธาตุหินมาหน่อยก็ได้ เพื่อจะได้มีตัวเอาไว้รวบไม่ก็ตัวเอาไว้เปิดโล่บ้างอะไรทำนองนี้ แต่ว่า Nilou เนี่ยบอกไม่กูจะเอาแต่ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไม้เท่านั้น ซึ่งผมเดาไว้เลยนะครับว่า Nilou เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เล่น combo Bloom จากมะเฟืองได้ดีที่สุดแล้ว แต่มันก็ต้องแลกมากับการจัดทีมที่ค่อนข้างจำกัดมากๆ แต่เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าถ้าเราฝืนไม่เล่นตามเกมที่มันชงไว้ให้เนี่ย Nilou มันยังพอมีทีมอื่นที่เรายังสามารถเล่นได้ดีอยู่ไหม ส่วนตัวละคร Cyno เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีข้อจำกัดอะไรที่เยอะมากขนาดนั้น ถ้าจะให้หาข้อจำกัดของพี่แกแบบจริงๆเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่อง ulti นี่แหละ เพราะว่า ulti ของ Cyno เนี่ยจะเป็นแกนหลักในการทำ damage เลยก็ว่าได้ โดย ulti เนี่ยมันจะทำให้การโจมตีธรรมดาทุกประเภทเป็นธาตุสายฟ้า skill ธาตุก็จะมีรูปแบบการโจมตีที่เปลี่ยนไปด้วย โดย ulti ของ Cyno เนี่ยจะอยู่ได้นานสุดถึง 18 วิ ซึ่งปัญหาของมันก็คือมันยังไม่ค่อยมีตัวละครตัวไหนที่สามารถ buff หรือทำ damage นอกสนามให้กับ Cyno ระหว่างอยู่ในโหมด ulti ได้ถึง 18 วิเลย เพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยจะมีการ buff damage หรือการช่วยทำ damage นอกสนามอยู่ประมาณ 12 วิ ไม่ก็ 15 วิหมดเลย มันก็เลยอาจจะทำให้ ulti ของ Cyno เนี่ยแรงมากๆในช่วง 12 วิถึง 15 วิแรก และ damage เนี่ยมันก็จะค่อยๆตกลงหลังจากนั้น แต่มันก็ยังมีตัวละครอยู่อีกหลายตัวเลยนะครับที่สามารถ buff damage ได้ถึง 18 วิ หรืออาจจะนานมากกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยปัญหาพวกนี้มันอาจจะดูเล็กน้อยมากๆสำหรับบางคนก็ได้ เพราะว่าการ buff ให้กับ Cyno ได้ประมาณ 12 วิถึง 15 วิเนี่ยมันก็อาจจะเยอะมากพอแล้วสำหรับบางคน ผมเลยมองว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดอยู่ แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ สรุปภาพรวมเลยนะครับก็คือ Nilou เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากๆ ว่าจะเป็นตัวละครที่เฉพาะทาง และมีข้อจำกัดในการจัดทีมที่เยอะมากๆ แต่ถ้าใครมีตัวละครที่พร้อมอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก เพราะผมเชื่อเลยว่า Nilou เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีรูปแบบในการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆ ส่วน Cyno เนี่ยโดยรวมก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่อง ulti ที่อยู่นานเกินไปอยู่บ้างทำให้ใช้ประสิทธิภาพ buff อื่นๆ ของตัวละครในทีมได้ไม่เต็มที่ แต่ว่าปัญหาพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ได้ใหญ่อะไรมากสำหรับบางคน และผมเชื่อเลยนะครับว่ามันมีทางออกในการแก้ไขปัญหาให้กับตัวละคร Cyno อยู่แล้ว โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ผมนำมาพูดถึงเนี่ยมันเป็นข้อมูลในช่วง beta เฉยๆนะครับก็แนะนำให้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งดีกว่านะครับเพราะถ้าสมมติว่าตัวละครมันออกมาให้เราเล่นแบบจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบที่ผมพูดเลยก็ได้ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็แค่มาวิเคราะห์ในสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นเฉยๆนะครับเผื่อว่ามันจะช่วยทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเตรียมรับมือกับข้อจำกัดของตัวละครได้ถูกต้องนั่นเองนะครับโอเคก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้าสวัสดีนะครับผมบ๊ายบาย